สวัสดีจ้า พ่อพ่อกับสาวกะเลิงพาเลาะคือเก่านะจ้า มื้อนี้ก็พามาหาหน่อไม้คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พามาหาหน่อไม้กะซะเด้อจ้าพี่น้อง บ่อนที่เราเคยหาแต่ก่อนไปจ้าพี่น้อง มาหาหน่อไม้กัน
สวัสดีครับ นี่พี่น้อง มาฮอดสุมหน่อไม้แล้วนะ ไปกระสอบเลยเฮามื้อนี้ ไปไปไปอีก
พี่น้อง รุ่นนี้ก็ต้องใส่เสียมจ้ะพี่น้องหักเอาเลย เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เอาหนอนก่อน อืม บุญหนามนะพี่น้อง รุ่นนี้ได้อยู่บ่ ไปแกงข้าวขนาดนี้เนาะ น้อย ได้อยู่บ่เนาะหนอน บนเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ย ได้คือเก่า ยาวละรุ่นนี้ มื้อนี้เอาแต่รุ่นยาวๆ เดี๋ยวส่งเอาด้วยจ้ะ รุ่นนี้ แหนงพอดีเก่งเลยหักปัวหักปัว ปลูกขึ้นละ หมด บ่มีหน่อนางดินแล้วพี่น้องหน่อไม้กะซะ เป็นเหี่ยวหมดเลยจ้ะยาวหมดละ โอ้โห เป็นเด็ก
ตัวนี้
มันยาวหมดเลยเนาะบ่ตองเนาะ
ตัวสั่นก็มี
อันนี้กี่ หักยาก เดี๋ยวสาวไข่พันลืมมีดอีกละ ยังขี้ลืมกับมีดนี่ สำนีพอดีพี่น้องเอ้ย เอา เอายากเอาซาเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน มันจะรุ่นนี้โอ้
อืม
โห ได้แต่รุ่นนี้ เฮ้ยงามมากตอนนี้ เอ้ยสำนีพอดีต้มเลย อุ้ยต้มหมดหน่อแบบนี้ค่ะ หมดหมดหมด ผู้นึงถือมีดผู้นึงถือเสียม หมดจ้ะพี่น้อง นี่ โผก่อน นี่งามขนาด อืด งาม โอ้ใหญ่เป็นเหี่ยวเนาะบ่ตองเนาะ มาพี่เราไข่สีส้ม
เดี๋ยว เอาถ่ายแล้วเลย
เมื่อนี้มีแต่มามารูปแบบนี้ เก็บไปเก็บมา
ฝึกทหารดีๆ
จนสิเต็มเป้
มาหน่อไม้แบบนี้ ถ้าจะฝึกทหาร
บ่
ต้องหมวกต้องขาด
ต้องก้ม ต้องหมุก เห็ดอย่างนี้พี่น้องเห็ดผึ่งนี่ ฮู้ว่าเห็ดผึ่งจ้ะ โอ้ยน้ำปลาหน่อไม้ สองดอกงามงาม นะ งามขนาดเลย ต้องมีหมูอีกแน่ๆเลยเนาะไป มันหักยากเลยพี่น้อง มันคานะ คาหนาม นั่น
นอนละหลุมละอันหลุมละอัน มันสามสี่อัน อีกอันหนึงอยู่เอาได้นะ ถึงพี่น้อง
พออีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง บ่ได้เฒ่าด้วยจ้ะนี่ ยังหนุ่มอยู่เลย พื้นงามงามพุ่นน่ะ งามขนาดโอ้ย ออกหลายแห่นะแม่เนาะ พี่น้องพ่ออีกแล้ว โอ้เห็นหลายดอกเลยเด่นนี่เนาะ
อยู่ต้น อยู่ต้นแสงวะ
มันอยู่เพิ่นอยู่ในต้นแสงบอก โอ้ยไปแกงใส่กันเนาะ พออีกหนึ่งดอก มันจะเข้าแล้วด้วยจ้ะดอกนี้
นอนเรื่องกี่พี่
ย่านน้ำ ย่านน้ำบกล้าฮักอะฮะ หมดแล้วปะ หมด หักเอาหักเอา โอ้ย เหี่ยวนี่บักใหญ่ อืม ป่ามันก็สิได้ในนี่น้อง มีดเฮาอยู่ใส่ละบัด เฮาก็มือเนาะ แม่ว่าสิได้ปลายแน่ๆ สิได้แต่ปลายเด้อพี่น้องแบบนี้เดี๋ยวหักไป ได้แต่ปลายพอดีเลย ปลายไปต้มพอดีเลย
เบิ่งหน้าอีก เอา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 
มองหน้าหาเรื่องเปล่าเนี่ย อืมพี่น้อง สูงเลยได้นี่จ้ะเพราะว่า มัน
ขึ้นเลยนี่ตรงนั้น
ขึ้นสูงจาก พื้นดินละ
มืดทางนี้บ่เห็น
มืดวะ
มืด หายังบ่เจอเลยมืด
เอ้ยหักได้แต่ปลายมันเลยพี่น้องโอ้ข้างบนผู บ่ถึง นี่จ้ะพี่น้องน้องไม้เฮา หักเอาหักเอาแป๊บเดียวครึ่งศอก
เดี๋ยวเมื่อบ่
เมื่อจะบัด เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวก่อนจะคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิงพาเลาะนี่เด้อจ้า
หลายเนาะ
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ